สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่อดาวเหนือค่ะ
มาจากคณะอะไรกันนะคะ
อ่ามาจากคณะโบราณคดีค่ะปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
มาจากโบราณคดีปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการมีผ้าอนามัยฉุกเฉินในห้องน้ำหญิงตึกโบคะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สมควรทำอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าปัจจุบันแถวมหาลัยเรานั้นแบบไม่ค่อยมีร้านค้าหรือสวัสดิการที่แบบหาง่ายๆยิ่งโดยเฉพาะช่วงตอนเย็นก็คือถ้าอยากได้ก็คือต้องเดินไปซื้อไกลๆเลยถึงท่าพระจันทร์ซึ่งมันค่อนข้างมืดแล้วก็อันตรายแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเราไม่สามารถกำหนดวันได้ว่ามันจะแบบมาตอนไหนอะไรยังไงบางทีมันฉุกเฉินจริงๆเราต้องการตอนนั้นจริงๆอะค่ะการที่แบบมีโครงการตัวนี้ก็ถือว่าช่วย support ได้เยอะมากเลยค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วก็คิดว่ามีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเรา
อยากให้เพิ่มเรื่องขนาดของผ้าอนามัยค่ะเพราะว่าบางคนแบบมาแบบมันแบบมาวันได้ประมาณมากอะไรประมาณนี้แบบขนาดบางทีที่เราเอามาเราอาจจะแบบไม่แบบมาแบบไม่พออะไรแบบนี้
อืมค่ะแล้วก็คิดว่าควรมีการเติมผ้าอนามัยบ่อยแค่ไหนคะ
สำหรับเราจากที่เห็นตรงหน้าโครงการนะคะเราคิดว่าอ่าทางโครงการก็แบบมีการสต็อกอ่าจำนวนที่มากพอแล้วเราคิดว่าน่าจะประมาณสองอาทิตย์น่าจะกำลังดีค่ะ
เสาร์อาทิตย์
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อซาน่านะคะ อยู่คณะโบราณคดีเอกภาษาอังกฤษค่ะ
เออคิดยังไงกับการมีผ้าอนามัยฉุกเฉินในห้องน้ำหญิงตึกโบราณคดีค่ะ
เราคิดว่าแบบเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับผู้หญิง เพราะว่าเราคิดว่าผู้หญิงแบบไม่สามารถเลือกหรือกำหนดได้ว่าเดือนนี้หรือว่าเดือนไหนที่จะแบบไม่มีประจำเดือนได้แล้วก็เราคิดว่ารัฐบาลก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการแบบสนับสนุนเออเรื่องผ้าอนามัยหรือแบบควรแบบลดภาษีหน่อยก็ก็ดีค่ะ
อืมแล้วก็คิดว่าแบบมีอะไรต้องปรับปรุงเพิ่มเติมไหมคะแบบเรื่องราคาในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราคิดว่าโครงการนี้ดีคือเราอ่ะอยากให้โครงการนี้แบบเออสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมแล้วก็คือปัญหาหรือหรืออะไรที่ต้องปรับปรุงอ่ะเราคิดว่าไม่มีแต่ว่าเราคิดว่าอยากให้เอ่อทุกคนอ่ะตระหนักกันมากกว่านี้ในโครงการอันนี้ค่ะอยากให้แบบในมหาวิทยาลัยศิลปากรอ่ะก็คือแบบได้ทุกคนทุกคนได้รับรู้มากกว่านี้ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟิร์สค่ะ
ค่ะมาจากคณะอะไรคะ
คณะโบราณคดี
มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการมีผ้าอนามัยฉุกเฉินในห้องน้ำหญิงตึกโบค่ะ
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าแบบบางทีประจำเดือนอาจจะมาคลาดเคลื่อนถ้าแบบว่ามีเอาไว้ก็จะอุ่นใจกว่า
เอ่อคิดว่ามีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ของเรา
อืมคิดว่าไม่มีนะคะเพราะว่าแบบการริเริ่มทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะเอ่อคิดว่าควรมีการเติมผ้าอนามัยบ่อยแค่ไหนคะ
อืมคิดว่าควรเปลี่ยนเป็นการตรวจเช็คมากกว่าค่ะว่าตรวจเช็คทุกวันว่าถ้ายังเหลือปริมาณมากก็ยังไม่จำเป็นต้องเติม
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะอ่ากันทาโบราณเอกอิงค่ะ
เออคิดยังไงกับการมีผ้าอนามัยฉุกเฉินในห้องน้ำหญิงตึกโบราณคดีค่ะ
รู้สึกว่ามัน effective แล้วก็ช่วยเหลือคนที่เขาแบบว่าเครียดๆแบบว่าพอประจำเดือนเข้ามาแล้วแบบอู้ไม่ได้เอาติดกระเป๋ามาด้วยแล้วมองไปที่ซิงก์ก็เจอก็รู้สึกว่ามันทำให้คนสบายใจขึ้นแล้วก็ลด anxiety คนค่ะ
เออแล้วก็คิดว่ามีอะไรต้องปรับปรุงเพิ่มเติมไหมคะแบบราคาหรืออะไรอย่างนี้ปัจจัยอื่นๆตอนนี้
เรื่องราคาคือถ้าเอามาให้ฟรีๆอ่ะเดี๋ยวมันแป๊บเดียวไอโครงการนี้มันก็ต้องหมดไปมันก็ต้องมี funding ไปแบบให้มันต่อไปนานๆก็รู้สึกว่าถามว่ามันเป็นปัญหาไหมแค่ห้าบาทหรืออะไรประมาณนี้มันก็ยังโอเคอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ